ครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับ ในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงนะครับในรถ Toyota ตัว Land Cruiser นะครับตัว Prado นะครับซึ่งเป็นรถนำเข้านะครับตัว front จะไม่มีมาให้นะฮะนี่เป็นช่องติดตั้ง front นะครับวันนี้ครับสิ่งที่เราทำการออกแบบนะครับอันดับแรกนะครับเดี๋ยวเราทำการติดตั้งเจ้าตัว front นะครับเป็น front ตรงรุ่นนะฮะเป็นระบบ ปฏิบัติการ Android นะครับในส่วนของด้านหลังสำหรับผู้บริหารนะครับเดี๋ยวเราทำการติดตั้งเจ้าตัวจอ ซึ่งเป็นระบบ ปฏิบัติการ Android นะครับติดอยู่ตรงหัวหมอนพร้อมกับทำการออกแบบงาน sound นะครับ ในส่วนของระบบเครื่องเสียงนะครับเราก็ได้ทำการติดตั้งเจ้าตัว processor เข้าไปนะครับซึ่งเป็นของทางค่าย Alpine นะครับตัว 0850X นะครับพร้อมกับมีจอ display นะครับเพื่อให้เรามาเลือกนะครับเลือกซอสการทำงานของ ตัว front ทางด้านหน้าและ front ด้านหลังนะครับโดยใช้เจ้าตัว display ตัวนั้นเป็นตัว นะครับ selector นะครับตัดต่อสัญญาณ นะครับและนอกจากนั้นนะครับเราก็จะทำการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp นะครับชุดหน้าชุดหลังนะครับ พร้อมกับทำการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับติดตั้งแบบไหนให้ได้มิติและวิธีเสียงที่ดี นะครับและนอกจากนั้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนและเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp ติดตั้งแบบไหนให้ damp กับตัว body รถมีการยึดเกาะกันได้ดี นะครับเดี๋ยวขั้นตอนในการออกแบบติดตั้งเดี๋ยวเราจะถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับ ครับสวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับพามาชมเทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวจอนะครับที่เป็นจอแขวนอยู่ที่เบาะนะครับซึ่งมีไซส์ขนาด 12.5 ตัวนี้นะครับ เรามาดูเทคนิคในการออกแบบติดตั้งทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับซึ่งโดยทั่วไปนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวจอแขวนนะครับก็จะใช้ขายึดอย่างนี้ฮะมาสวมเข้าไปนะครับ มันก็จะไม่ค่อยแข็งแรงนะครับเวลารถมีการเคลื่อนตัวมันเกิดการสั่น นะครับเพราะฉะนั้นทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับเราก็ได้ทำการออกแบบนะครับตำแหน่งและขายึดขึ้นมาใหม่นะครับโดยขายึดแบบนี้เราไม่ใช้นะครับเห็นไหมครับ ดูงานออกแบบของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับเรามีการเขียนแบบ นะครับแล้วก็ไปนำนะครับไปทำการคัด เจ้าตัวโลหะตัวนี้นะครับให้ได้ตามรูปที่เราต้องการแล้วก็ทำการพับเข้ามุมอยู่ครับมันจะยึดเกาะแข็งแรงแน่นหนานะฮะกว่าไอตัวขายึดที่เป็นแบบนี้ นะครับนี่คือตัวขาที่เราทำการออกแบบดีไซน์นะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราก็จะนำเจ้าตัวจอนะครับ มาทำการติดตั้งเข้าไปนะครับเดี๋ยวขั้นตอนในการติดตั้งเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับ ครับหลังจากที่เราได้เห็นนะครับขั้นตอนนะครับและก็เทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งตัวจอนะครับซึ่งเป็นระบบปฏิบัติการ Android นะครับติดตั้งอยู่ตำแหน่งที่เบาะนะครับทางด้านหลังตัวนี้นะฮะเราได้มีการนำแผ่นโลหะทำการพับขึ้นรูปนะครับเพื่อมารองรับโครงสร้างของเจ้าตัวจอมอนิเตอร์เห็นไหมครับพร้อมกับมีการออกแบบดีไซน์นะครับตำแหน่งในการฝังตัวจอ Director นะครับเพื่อมาทำการ select นะครับเลือกซอสสัญญาณนะครับระหว่าง front ชุดหน้าแล้วก็จอมอนิเตอร์นะครับรวมทั้งสัญญาณบลูทูธนะครับและนอกจากนั้นนะครับยังควบคุม volume นะครับพร้อมกับนะครับตำแหน่งในการ memory นะครับนะฮะนะครับหลังจากที่เราทำการติดตั้งเสร็จแล้วนะครับการปรับแต่งก็มีความสะดวกสบายนะครับเหมาะสำหรับผู้บริหารนะครับนี่คือขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวจอนะครับในรถ TOYOTA LAND CRUISER Prado คันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับสำหรับขั้นตอนนะครับและก็เทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวจอซึ่งเป็นระบบ ปฏิบัติการ Android นะครับในรถ TOYOTA LAND CRUISER นะครับตัว Prado คันนี้นะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับวันนี้เราได้เลือกจอนะครับเป็นจอซึ่งเป็นระบบ ปฏิบัติการ Android นะครับขนาดไซส์ขนาด 10.2 เป็นระบบ Android นะครับมาทำการติดตั้งนะครับมีความลงตัวฮะนะครับจอเต็มนะครับได้มุมมองนะครับ ได้ที่ดีนะฮะและนอกจากนั้นนะครับเราก็ยังได้ทำการติดตั้งเจ้าตัวกล้องแคมเมรานะครับซึ่งเจ้าตัว TOYOTA Land CRUISER ตัว Prado คันนี้นะครับไม่มีกล้องแคมเมรามานะครับวันนี้เราก็ได้ทำการติดตั้งเจ้าตัวกล้องแคมเมราเข้าไป นะครับเพื่อมาแสดงผลที่หน้าจอนะครับเวลาเข้าเกียร์ R นะฮะ นะครับแล้วนอกจากนั้นครับ เราก็มาดูวิธีการใช้งานคร่าวๆนะครับสำหรับตัวจอซึ่งเป็นระบบปฏิบัติการ Android นะครับเราก็ไปที่ Home นะครับก็จะมีแอปพลิเคชันต่างๆนะพวกนี้ก็เป็นพื้นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทีวีออนไลน์นะครับ Google Map นะครับหรือ YouTube นะฮะเดี๋ยวลงไป YouTube ดูนะครับ ส่วนแอปตัวนี้นะครับสามารถปรับแต่งค่าพารามิติกได้ด้วยนะครับนะฮะก็จะมีโหมดภาพให้มาแสดงผลที่หน้าจอนะครับ นี่คือขั้นตอนนะครับและก็เทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งตัวจอซึ่งเป็นระบบ ปฏิบัติการ Android นะครับในรถ TOYOTA Land CRUISER ตัว Prado คันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาทำการทดสอบมิติและวิธีเสียงดูนะครับเดี๋ยววันนี้เราทำการทดสอบนะครับเล่นไฟล์เพลงจากทาง YouTube นะครับโดยการนำสัญญาณนะครับมาทำการวิเคราะห์และประมวลผลสัญญาณเสียงใหม่นะครับโดยผ่านเจ้าตัวโปรดิวเซอร์นะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบมิติและวิธีเสียงกันดูนะครับ
If you're down and out and you hurt real good, come on over to the place I work. In all your loneliness, I'll try to soothe.
ครับหลังจากที่เราได้เห็นนะครับขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวจอซึ่งเป็นระบบ ปฏิบัติการ Android นะครับในส่วนที่ตัวคอนโซลทางด้านหน้านะครับซึ่งจอมีไซส์ขนาด 10.2 นะครับเราก็ทำการติดตั้งเสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเห็นไหมมีจอตรงรุ่นนะครับเห็นไหมครับมีความลงตัวนะครับได้มุมมองและมิติที่ดีนะฮะและนอกจากนั้นนะครับเรามาดูนะครับขั้นตอนและเทคนิคในการออกแบบติดตั้งตัวจอนะครับซึ่งเป็นระบบปฏิบัติการ Android นะครับขนาด 12.5 นะครับติดตั้งอยู่ที่พนักพิงนะครับทางด้านซ้ายพร้อมกับมีการนะครับออกแบบสร้างตัวเพจขึ้นมาใหม่นะครับเพื่อมารองรับโครงสร้างตัวจอ นะครับเพื่อเวลารถมีการเคลื่อนตัวปุ๊บมันจะไม่เกิดการสั่นคลอนนะจะยึดแน่นหนานะครับเราเป็นการออกแบบเฉพาะ นะครับเจ้าตัวรถ TOYOTA LAND CRUISER ตัว Prado โดยเฉพาะนะครับพร้อมกับทำการออกแบบดีไซน์นะครับติดตั้งตำแหน่งเจ้าตัว Director นะครับเพื่อมา control คุณภาพเสียง เห็นไหมครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เรามาดูการใช้งานกันครับตัวนี้นะครับก็เป็นตัว volume เราสามารถ control volume ได้เลยนะครับไม่ต้องไปรบกวนนะครับ เพื่อนสมาชิกที่กำลังขับรถอยู่นะฮะเห็นไหมเราสามารถ control เลือกซอสนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับจอทางด้านหน้านะครับ หรือจอนะครับที่พนักพิงนะฮะเราก็สามารถเลือกได้เลยนะครับ วิธีการใช้ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากมากนะครับกดปุ่มค้างไว้นะแล้วเราก็เลือกไปที่ ออกนะฮะก็มีสัญญาณจากตัวจอ นะครับที่พนักพิงนะครับเห็นไหม ครับ นำสัญญาณเข้ามาในระบบนะฮะเราก็ volume ได้เหมือนเดิม แล้วดูคุณภาพเสียง นะครับ ถ้าเราจะไปนะครับซอสหรือแหล่งกำเนิดจอทางด้านหน้านะครับเราก็กดเหมือนเดิมฮะค้างไว้ นะครับแล้วก็หมุนมาที่ HL แล้วดูคุณภาพเสียง
Baby, what's going on? Cold-hearted woman.
ครับนี่คือขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงนะครับในรถ TOYOTA LAND CRUISER ตัว Prado คันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดนะครับอยากจะได้งานติดตั้งนะครับที่มีคุณภาพได้มาตรฐานนะครับแฝงมาด้วยเทคนิคนะครับก็เชิญได้ที่ OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับ